อันนี้เดี๋ยวเราจะมาปาด ปาดตรงกลางนะคะ ปาดไล่เบา อันนี้เป็นฝั่งจานไฟนะคะ อันนี้ฝั่งคัด อันนี้ลูกค้าส่งมาทำคู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตอนทำกันเลยนะคะ อันนี้กำลังจะเริ่มปาดนะคะ รอบแรกก็จะเดินเก็บผิวออกก่อนนะคะ อันนี้เราปาดช่องแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็หมุนไปปาดช่องที่สองต่อ แล้วก็ไปต่อที่ช่องที่สามนะคะ แล้วก็ช่องที่สี่ เสร็จแล้วก็ไปช่องที่ห้านะคะ อันนี้ก็ค่อยๆหมุนไป ช่องที่หกแล้วนะคะ แล้วก็หมุนช่องที่เจ็ด แล้วก็ไปช่องที่แปดนะคะ อันนี้ก็ครบรอบหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปก็ค่อยๆกินผิว เดินกัดรอบที่สองนะคะ ค่อยๆกดลงไปลึกกว่าเดิมหน่อยนะคะ กดไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวแข้งมันทะลุ อันนี้ก็จะครบรอบ ใกล้ครบรอบแล้วนะคะ อันนี้ค่อยๆหมุนไป อันนี้ครบรอบที่สองแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินเก็บผิวอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ปาดกดลงไปอีก แล้วก็เดินเก็บสีให้หมดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆกดลงไปลึกกว่าเดิมอีก เพื่อให้สีมันจะได้หมดนะคะ พอเก็บครบรอบแล้วเราก็จะมาเก็บช่วงขอบนะคะ อันนี้เราก็จะเดินชิดขอบหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเดินเก็บผิวช่วงช่วงขอบให้หมดนะคะ อันนี้ก็จะหมุนไปให้รอบนะคะ เพื่อจะเก็บงานให้เนียนนะคะ พอเราหมุนรอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูเก็บผิวตรงช่วงกลางต่อนะคะ อันนี้ก็กำลังเก็บช่วงกลางนะคะ อันนี้ก็เดินหมุนให้รอบๆเหมือนกันนะคะ เพราะต้องหมุนรอบๆเพราะงานจะได้เนียนนะคะก็มาเดินเก็บผิวด้านข้างอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆหมุนไปให้รอบนะคะ พอเสร็จ พอเก็บรอบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปาดอีกฝั่งหนึ่งต่อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งจานไฟนะคะ อันนี้ก็จะปาดเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะหมุนรอบให้รอบนะคะ แล้วก็ปาด แล้วก็เดินเก็บผิวนะคะ อันนี้เราปาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งฝาฝั่งคัดนะคะ อันนี้ก็ ฝั่งจานไฟ อันนี้คู่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปาดปาดไล่เบานะคะนี่ ถ้าใครสนใจงานทักเพจมาได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจเสื้อก็ทักเพจมาได้เลย เสื้อมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแขนสั้นและแขนยาวนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องส่งงานให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ นี่นะ